ดอกไม้บานแล้วจ้าทุกคน สวยๆ งามๆเลย ได้น้ำได้ฝน ฝนตกวันนั้น เขียวชอุ่มขึ้นมาเลยจ้ะทุกคน เห็นไหม เห็นมันงามเราก็ดีใจ สวยเลยจ้า ตุมๆกำลังขึ้นเยอะเลย ตุมๆ ดอกตุมๆ เอ้า <laughs> มันกินไม่ได้นะลูก มันฝาด กินอยู่เหรอ น่ะเห็นไหม กินไม่ได้ เดี๋ยวมันติดคอนะลูก เดี๋ยวมันติดคอนะครับ มันติดคอ กินไม่ได้ กินไม่ได้ครับผม มื้อนี้ เอ่อ เขารายงานมาว่าอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด องศาสั่นทุกคน อากาศสิร้อน มื้อนี้เพิ่นว่าอากาศจะร้อน บางพื้นที่อาจจะสามสิบองศาสั่น แต่ว่ามันลมเนาะทุกคน มันลมว่อยๆ มันคือสิบ่อย บ่ร้อนคือบ้านเรา ร้อนอยู่เมืองนอกเป็นแห้งๆเลยจ้ะ เป็นแห้งๆ เป็นแบบว่ามันบ่คือบ้านเรา บ้านเรามันสิเป็นฟอกเนาะ เป็นน้ำ ลมพัด โอ้ย ต้นอันนี้พี่นุ่นก็สวยสวย เป็นสีแดงอ่องตองอยู่พู้นแหน่ สีแดงอ่องตอง แปลกตากว่าคนอื่น นั่นก็จะเป็นสีม่วง สีม่วงแบบ สีม่วงเข้ม งาม เชอรี่ก็ร่วงเต็มเลย มันกินไม่ได้จ้ะทุกคน กินได้มันคือจะดีเนาะ ร่วงเต็มเลย เนี่ย กินได้มันคงจะดีนะ มันสุกกว่าเด้นี่ สุกแล้ว แต่มันกินไม่ได้จ้ะทุกคน โอ้ยนะ มีแต่ bobby แหละเอามาแทะกินเลยเพิ่นก็ มันฝาดเพิ่นก็ เศร้ากิน มันไม่ทำอะไรครับน่ะ หึ ว่าไม่ทำอะไรลูก หึ อันนี้ดอกไม้พี่นุ่นกำลังฉีเป็นดอกคือโคตรเห็นปะ ตุ่มๆขึ้นเห็นไหมเต็มเลยเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าฤดูร้อนเนาะ ดอกไม้ก็สิงามเด้ ทุกคน มันก็สิมีชีวิตชีวาอีก ไปอย่างหนึ่ง ธรรมชาติ ไม่เคยทำร้ายเรา มีแต่เราทำลายธรรมชาติ แล้วมันก็เลยทำร้ายเรากลับ มันบ่เคยทำร้ายเราอีหลีเด้ทุกคนต้นต้นไม้ต้นไร แต่ว่าพวก อากาศมันร้อนขึ้นมันก็เลยเกิดภัยพิบัติ น้ำแข็งละลายน้ำท่วมไปจั่งซั้น โอ้ยมันดกอีหลีเดะเนาะ เต็มร่วงเต็มเสียดายเนาะ มามีจะเข้าไปข้างในแล้วนะลูก มามีจะเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับนะลูกนะ สวัสดีคุณป้าน้าอานะ เอามีมาเล่นนำ อากาศดีแฮงวันนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะจ้า สวัสดีค่ะ